สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง Win_review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว รถถังนะครับ ชื่อว่าอะไรนะ Tank Fight นะครับ เราลองมาแกะกันเลย ส่งก็นานอยู่นะครับหกวันหกวันห้าวันหกวัน อ่าเรามาแกะกันเลย ว้าว ไม่มีรอยเลย ดูก็ไม่นะครับว่ามันติดอะไร อ๋อ นี่ครับ โอ้ยนะครับตากล้อง เฮ้ย โอเคเรามาตัวรถกัน ก็ไม่ตัวรถนะครับ นี่ตัวรถเป็นแบบนี้ อันนี้มันได้อยู่ นี่ก็ ติดอะไรไหมหรือว่าอะไร มาดูใต้ ว้าวก็มีอุปกรณ์มาให้นะครับ
มีอุปกรณ์อะไรบ้าง
ไม่รีโมทนะครับ อันนี้ แบตเตอรี่ คู่มือ โอเคอันนี้คู่มือ แล้วก็จะมี ลูกกระสุนเจลนะครับ นี่ก็คือ ที่บังคับนะครับบังคับด้วยมือ น่าจะบังคับประมาณนี้แล้ว ประมาณนี้แล้วก็มาใส่นิ้วนะครับ อืม เราลองมาดูตัว รถกันก่อนนะครับ เราต้อง ดูตาตากล้องช่วยหน่อย ตากล้องก็คือพ่อครับ
ล็อกอยู่ หมุนครับหมุนครับคลายล็อกครับ เหงื่อแตกครับเดี๋ยวไปเปิดแอร์ก่อนนะครับ นะ
อ่านพวกแล้วก็จะมีสายชาร์จมา มาให้ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นสายชาร์จ สายชาร์จนี่ เรามาดูคู่มือกันนะครับ ไม่รู้แบตมีมาให้ป่ะครับลองเสียบแบตก่อน
ขายเป็นไหมครับ อ่าขายเป็นก็เอาไปเลยครับ ขายดีๆนะครับ เอาพูดได้ดิ
นะครับ
แล้วมันไขเข้าครับ <laughs> ไขออกอีกทางครับ
เดี๋ยวขออนุญาตไปหารูปก่อนนะครับ
ลองมาบังคับด้วยรีโมทก่อน
รีโมทมีถ่านไหมครับ ไม่มีถ่านครับ ผมต้องไปหาถ่านให้นะครับ
มาอัดรูปกันได้นะครับ อยู่ไซโย มาอัดรูปได้นะครับ อยู่จังหวัดกาญจนบุรี อำเภอไซโยก รอ ก็รอตากล้องเอาถ่านมาใส่ให้นะครับ ชิวๆตากล้องทำให้ทุกอย่าง นั่งรอ
อ้าวผมผมเอาน็อตไว้ตรงไหนครับมอง
เร็วตากล้องคนผู้ชมรอนานแล้วจ้า
อันนี้เราค่อยใช้ครับเดี๋ยวค่อยอัดอีกรอบครับใช้ลองใช้รีโมทนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็เปิดเลยครับ มันรีโมทเปิดอยู่แล้วนี่ เพิ่งนะครับเดี๋ยวมันจะแรงเกินครับเอาไปไว้ข้างล่างครับ
ปรับกล้องหน่อย มา
อ่ะรีโมทอยู่นู่นครับ คุณมาเอาอะไรที่ผม
อุ้ย เฮ้ยแรงอยู่นะครับ
พอใช้ได้ครับ เอาคุณเลยกล้องแล้วครับ อ๋อเล่นเพลินๆครับ ไม่ต้องคิดมาก
ถ้าจะยิงลูกกระสุนต้องยิงข้างนอกนะครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวไปดูข้างนอกครับ นี่เรามาถ่ายหน้าบ้านกันนะครับเพราะในบ้านพื้นที่ไม่พอนะครับ นี่เราก็ลองเอาขวดมาตั้งแล้วเราก็ใส่ ใส่ลูกกระสุนไปเรียบร้อย อ่า
ว้าว
โอ้
โอ้โหทีเดียวล้มเลยครับ เอาใหม่ครับ ไปตั้งเลยครับ ไปตั้งเลยครับ
ตะตั้งให้มันออกกันหน่อยครับ พอเวลามันล้มแล้วมันล้มใส่ กล้องช่วยนะครับเอ้ย ล้มเองนะครับ
โอ้โห ตูดเต็มๆเลยครับ
เห็นยี่ห้อเห็นยี่ห้อน้ำไหมครับห้ามกินนะครับเพราะมันเป็นน้ำทิพย์
โอเคครับ มา let's go โอ้โอ้ ลืมไปครับ โอ้โหฝั่งนี้มันยิงครับ
สงสารตากล้องมากเลยครับ
เอาไป
โอ้ยไม่ร่วง ลองยิงดูครับ ไม่ไม่โดนเลยครับ
ขับเข้ามาใกล้หน่อยดิ
ครับหน่อยครับ
โอ้แม่นมากครับ
สอง
ว้าว
โอ้ ไปครับ เอ
โอ้แรงมากครับ
อกว่าจะได้
เป็นไงบ้าง
ดูลูกกระสุนนะครับว่าหมดยัง อุ้ยเราต้องเติมหน่อยจะหมดแล้ว
โอเคครับเป็นไงบ้างครับสนุกไหม
สนุกอยู่ครับอ่านครับ กว่าจะยิงได้ครับโอ้โหยากมาก แต่ถึงขั้นถือว่าลองใช้มือลองใช้แบบรีโมทมือแล้วครับ ตะกล้องเล่น อ่า กล้องยิงนะครับโอ้โห
โอ้
แตกสาม
สามรวดเลย
อุ้ย
สอง ไม่โดนไม่โดนครับไม่โดน ไม่โดนครับไม่โดน
ไม่ เข้าไปใกล้หน่อยครับ
โอ้โหไม่สนใจกล้องเลยครับ
เข้าไปใกล้นะครับ เดินหน้าสิครับ
ปิ้ว
ว้าวเอ้ย
มา ผมลองเล่นบ้าง
เอ้ ยมา
ลองใช้ แบบบังคับมือแล้วครับ มันจะรอดปะเนี่ย เฮ้ยระวัง เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวสิ เฮ้ย
เละหมดแล้ว เก็บให้กูเคี้ยวมั่งเถอะ
อ่ะยิง
โอ้ ไอ้ยิง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> เฮ้ยบังคับเป็นไหมเนี่ย
มันไม่เลี้ยวให้กวิน
เฮ้ยเดี๋ยว
กวินเอาไง
เฮ้ย ผมไม่ค่อยแนะนำใช้มือครับบังคับยาก
<laughs> อ่ะยิงไงปุ่มยิงอยู่ไหนปุ่มยิง เออ
ไม่ได้ยิง
เข้าป่าแล้วครับ
ไม่ยิง
ไม่ได้สะใจนะ
ไม่ยิงนะครับชนอย่างเดียว มา ไม่ต้องก่อน
เอาลูกหล่นมาแล้วเอาเอาเอาเข้าไป เอาเข้าไป
เดี๋ยว
เฮ้ย ไปไหน
เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย ร่วงครับ
One hour later.
เรียบร้อยครับ อ่า ปิดปิดได้ครับ เป็นไงบ้าง
ชนอย่างเดียวครับ เล่นยากครับ
โอเค ปิดช่องเลย
วันนี้ก็ได้เห็นแล้วครับว่าเจ้า Fight Tank มันเป็นยังไง ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ ถ้า แล้วกดติดตามด้วยครับ บาย